ครับ คือที่นี่
이상한 서서도 아닙니다.
ส่วนหนึ่งของเขาตรงนี้ครับจะเป็นที่มาของทรัพย์ครับ
또 말씀 진 고한 경험 과
เขาที่นี่เขาจะเปลี่ยนกันตอนงานวิสาขะ
인 격 의 상 승이라는 것 은
ปีหนึ่งจะเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
세 상 을 가 르치기 때문 이 다.
คนไหนที่ถ้าเกิดหลวงพี่พระอาจารย์ทุกรูปถ้าเกิดไปที่วัดถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปเจอที่กรุงโซลนะครับ <coughs> หรือว่าไปเห็นวัดต่างๆเนี่ย
사 람이 얼림을 이 는 것 은
เราจะดูจากตรงเนี้ย ศรัทธาของญาติโยมครับ
당 연히 어긋나는 일이다.
คือสมาชิกมากเท่าไหร่ ก็จะได้มีเงินเยอะเท่านั้น
아직 덜 얼 림이 된다면
คืออันเนี้ยปีหนึ่งเขาจะเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
사랑스러운 표 정은 사라지 고
อันหนึ่งก็ประมาณ 50,000 วอนก็ประมาณเกือบ 2 ก็1,000
다 시 회복할 수 없 는 얼림이 온다.
กว่าบาทครับ แล้วก็ตรงนี้คือที่นี่เขาก็จะเหมือนบ้านเราว่า
그 것이 이 상이 어긋나는 일이 라는
เดือนหนึ่งจะมีวันพระ
진실을 깨닫 게 되 다.
ใหญ่ครั้งเดียวที่นี่จะมีแค่ครั้งเดียว วันพระใหญ่ครับญาติโยมก็จะมากัน
인도 선교사는
และที่นี่ส่วนใหญ่ญาติโยมเนี่ยปกติของเราเนี่ยพระจะเป็นคนสวดมนต์
좀 더 능 력을 있 는
แต่ที่ของเกาหลีเนี่ย
목사를 구할 이유 가 있겠는가?
ญาติโยมเขาจะต้องสวดมนต์ด้วย ถ้าเกิด พระวันไหนสวดมนต์ไม่เก่งเนี่ยนะครับญาติโยมจะไม่ค่อยเข้า
양심이
เพราะฉะนั้นเขาจะ
우리들을 경 고청 해 주
หนังสือเนี่ยเขาจะมีให้ญาติโยมเนี่ยสวดตามกันด้วย
마찬가지로
เพราะคนเกาหลีนี่จะสวดมนต์กันเก่ง
양 심 과 신 념으로
และทางด้านซ้ายมือเนี่ย <coughs> ตอนนี้เป็นเทศกาล
그리 고 나 는 나 의 의지와
เหมือนกับคนตายครับ คนไหนที่อยากได้บุญก็จะมาจดชื่อแล้วก็
불량 의 적개함을 내 마음 속에 혼자서 알고 있 는 것처 럼
พระเนี่ยก็จะมาสวดมนต์ให้ ครับ
수많은 위험한 경 들
ส่วนหลวงตาที่นี่กิจวัตรกิจกรรมท่านเนี่ย เห็นท่านอย่างเงี้ยท่านอายุ 88 90 เนี่ยนะครับ
확 고 한 보 도로 해 왔다.
ท่านตื่นตี 3:30ทุกวัน ที่นี่ใครมาอยู่ต้องตื่นตี 3:30สวดมนต์นะครับ <laughs> ครับ และส่วนวัดตรงนี้เป็นวัดของโจเกยงที่บอกแล้วครับว่าวัดนี้ซื้อขายไม่ได้ ผมยังเคยกราบเรียนท่านเลยครับว่า คือท่านเนี่ยเป็นพระรูปเดียวของเถรวาทเราที่เหลืออยู่ เจ้าคุณสมเด็จ พระพุทธชินวงศ์เนี่ยมาบวชให้ สมเด็จวัดปากน้ำองค์ปัจจุบันเนี่ยครับก็เคยมาเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้ว เคยมาที่เนี่ยครับ มีรูปอยู่เป็นหลักฐาน
성경
เคยบอกท่านว่านะ
하면서 도 모양이 넓 고
ฮะ
อะไรดำ
อ๋อก็นี่
무시 하면서 도
เหมือนบ้านเราที่เป็นงานศพอะครับ
철 저히 관리하며
ป้ายบรรพบุรุษ
คือ ตรงนี้จะมาเป็นที่มาของทรัพย์เพราะว่าที่เนี่ย
무 시 하 면서 도 남의 불 편 을 불편하 지 않고
จะได้รายได้ที่มากที่สุดก็คือได้มาจากการสวดมนต์
정직하면서 도
การสวดศพเนี่ยครับ
지 나치게 까불지 않 는다면
คือเขาก็จะมีการสวดศพแต่เขาไม่ได้บวชไม่ได้สวดแบบเราสี่รูป
그 것은 마치
เขาจะสวดเขารูปเดียว
꿀을 넣은 과 자이면서
ครับ
เดี๋ยวสนใจไหมมีป้ายตั้งไหม
도 달지 않 고
ฮะ
เอาจะป้ายวะ
떡 을 면서도
แพงมากครับแพงมากครับ
짜지 않 은 것
อ่า
เหมือนญี่ปุ่นเนี่ยครับผมเคยไปอยู่ญี่ปุ่นมาเนี่ย
과 이것이 야 말로
ญี่ปุ่นตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยพุทธศาสนาในญี่ปุ่นเนี่ย
인 생
100% เนี่ยมีครอบครัวหมดนะ คือพูดง่ายว่า 100% เนี่ยมีครอบครัวไอ้ของวัดเมืองไทยเนี่ยต้องตีว่า 100% ไม่มีครอบครัว แต่ของที่เนี่ย 50-50 อยู่
나 에게 사 상 되라는 사람에게도
ตอนนี้กำลังจะขยับมาเป็น 60-70 ที่มีครอบครัวนะ
내 또한
เพราะมันจะ
나에 게 악 하게
เริ่มมากขึ้นมากขึ้น
อาจารย์ต่อเรื่องที่ว่ามาบวชให้อะไรคะที่พระอาจารย์เล่า
맹하는 사람에 게도 내 또 한 악하게 행합니다.
ว่า
เรื่องที่ว่า
อ๋อคือที่สำคัญคือเรื่องที่
여러분 이 나 에게 악하 게 한 일이 없 으면
สมเด็จพระ ท่านมาบวชตอนนั้นมาบวชที่หลวงพี่ได้ฟังมานะ
남 이 능히 나에 게
มาบวชมาตอนนั้นมีพระเกาหลีที่เปลี่ยนที่ตั้งใจที่จะมาบวชเนี่ย 40 รูป
악 하 게 할 일이 없 을 것 이다.
แต่พอบวชเสร็จปุ๊บตอนบ่ายลาสิกขากัน 20-30 รูปเลย เราก็ค่อยๆลาไปจนเหลือกระทั่งเหลือท่านรูปเดียว
죽은 후에도
ที่หลวงพี่
그 유기된 향은 길이 남 는 사람 은
สาเหตุก็คือ ศีลไม่เหมือนกัน
극히 드물 다.
คือของท่านเนี่ยสามารถขับรถได้กินข้าวเย็นได้
대 부분의 사 람들은
แต่พอมารู้ศีลว่าห้ามกินข้าวเย็นขับรถไม่ได้ทำนั่นไม่ได้ถูกผู้หญิงไม่ได้
중 요한 일을 본 사람 이라도 몇 해 가지 않아
พระที่นี่ทุกนิกายถูกผู้หญิงได้หมด
잊 혀버 린다.
ทุกนิกายนะหมายถึงว่าที่หลวงพี่ชักตอน
그러 나 가장 오래 마음에 남 는 사람 은
นั้นอธิบายไปว่า ไม่คือไม่มีครอบครัวพระนิกายโจเกจงนี้จะไม่มีครอบครัวแต่สามารถถูกผู้หญิงได้
그 사람 의 성품에 대한 추 억 때문이다.
หลวงพี่ก็เลยมานั่งนึกว่าโอ้โหขนาดของเรานะพระสัมมาเจ้าสอนว่า
이 죽은 이유는 그의 참으로
ถ้าเกิดไม่เจอได้เป็นดี
깊 은 애 정에 대한
ถ้าเจอได้ก็
추 억입니다.
อย่าพูด ถ้าพูดได้ก็พูดเป็นอาจเป็นธรรมไอ้นี่ท่านไม่พูดท่านแตะได้เลยอย่างเงี้ยมันจะไปเหลืออะไรหลวงพี่
죽음을 두려워하는 사람들 의 이유 는
ท่านถูกได้จริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติ
그들에게 있는
ถ้าเกิดเห็นพระท่านไม่ถูกผู้หญิงอย่าไป
동서와
พระเกาหลีไปถูกผู้หญิงก็อย่าไป
암 흑 한
ซีเรียสเพราะเป็นอย่างนั้นจริง
생각 때 문이 됩 니다.
แล้วคราวนี้พอที่ท่านบอกแล้วที่บอกว่าไอ้ที่สำคัญเรื่องศีลยังไม่เท่าไหร่
죽 음을 네 와 암흑으로 보는
แต่เรื่องที่บอกว่า พอท่านเป็นพระเกาหลี
그들의 생명을 이 해하 지 못할 것입 니다.
พระเถรวาทในเกาหลีเนี่ยที่ ไม่สามารถเจริญได้ก็เพราะว่า ท่านน่ะเปลี่ยนเป็น ผมเคยเจอเลยท่านน่ะ
한 사람과 함께 살면
พระเกาหลีเนี่ยจะไปขออยู่วัดเกาหลีไปอยู่วัดมหายานเนี่ยเป็นเถรวาทอย่างเงี้ย
향기 로운 냄 새 와 씻어 말린 강에 들어 간 것과 같 아
ท่านถามว่า ทำไมถึงเปลี่ยนแล้วทำไมถึงไม่มาบวชแบบเขา
오래도록 그 향기 를 맡지 않더라 도
แล้วเขาบอกว่าไอ้อย่างเงี้ยดูแล้วเคร่งกว่าเอาเคร่งกว่าก็ไปอยู่ที่อื่น
그 향기와 함께
ถูกไหมคะถูกไหมโยม
동화된 것이
เหมือนกันเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าเกิดเอาคนไทยเนี่ยไปบวชเป็นพระมหายานไปอยู่ที่เมืองไทย
한 사 람이다. 맡아 지 못 한 사람과 살 면
อ้าวมาอยู่ทำไมที่นี่เอาบอกว่าเนี่ย
흰 산과 냄새 가 것 같 아
มหายานดีกว่าเอาไม่จะหาที่ดีกว่าก็ไปอยู่กับมหายาน
그 냄 새 를 맡지 않더라 도
นี่มันเลยถึงทำให้อยู่ยาก แต่หลวงตาเนี่ยถึงขนาดลูกศิษย์บอกว่า
그 냄 새 와 동화된다.
หลวงพี่บอกแล้วว่าเมื่อ30กว่าปีก่อน
기 름 같 은 지니고 있으 면 이 것 도
เมื่อ 40-50 ปีก่อนเนี่ยท่านเป็นเจ้าวาดวัดลำดับ2 ของประเทศ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ
소 금 같 은 지니고 있으면
ถึงขนาดที่เรียกว่าญาติโยมบอกว่า
소금 냄 새다.
เปลี่ยนเถอะเปลี่ยนกลับเหมือนเดิมจะดูแลให้หมดทุกอย่าง
그러므 로 군자는 반드 시
จะจ่ายค่านู่นค่านี่ให้
함께 거처하고 있는 것을
ท่านบอกว่า ขอบคุณมากไม่เป็นไร
삼 가할 일이다.
ที่ญาติโยมอยากจะมาจ่ายให้แต่ท่านบอกท่านรักตรงนี้มากกว่า ท่านบอกว่าถ้าเกิดไม่มีใครมาท่านก็จะอยู่ของท่านอย่างนี้อย่างเดียว เนี่ยท่านเลยถึงหนุ่มที่ถึงบอกว่าท่านเอาชีวิตของท่านเนี่ยเป็นเดิมพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเคารพท่านเถอะได้มีโอกาสกราบไหว้ท่านเนี่ยโอ้โหเป็นบุญของพวกเราแล้ว
มีคนสืบต่อไหมครับในสายของสายนี้ครับที่อยู่ที่เกาหลี
คือที่ผมเคยไปตอนที่ไปแต่งตั้งท่านเป็นสังฆราชเนี่ยคือที่เนี่ยมีพระอยู่ประมาณ10 กว่ารูป คนเกาหลีเนี่ย ที่มาบวชเป็นเถรวาทที่นี่ตั้งนิกายได้ที่นี่เขาของท่านเป็นนิกายเถรวาทในเกาหลี คราวนี้ไอ้14 รูปก็เลยตั้งท่านยกท่านให้ท่านเป็นสังฆราช แต่ครั้นี้รูปอื่นยังบารมียังไม่ถึง ซึ่งตอนนี้14รูปก็อยู่กันแบบลำบาก
장소하고 헐뜯는 사 람은
ผมหลวงพี่เคยไปที่วัดท่านเนี่ยท่านก็อยู่กันรูปเดียวรูปเดียว
마 치 조 각질 이 햇 빛을 가리는 것 과 같 다.
บางคนมีบารมีก็ยังพอสามารถมีวัดอยู่มีญาติโยมพอเข้าบ้าง
오래지 않아
แต่ถามว่าอนาคตก็คงลำบาก
치료 갈라지며
ทั้งหมดท่านนั้นคงจะ
คงลำบาก
아 양 을 떨
ลำบากเหมือนกัน
คงลำบาก
고 아 참한 사람은
ในสายเถรวาท
ในสายเถรวาท
13 รูปสวดมนต์ไม่เก่งนะ
성 격으로 지은 사람은 발끝을
หลวงตานี่ท่านสวดได้เกือบทุกบทนะครับ
นั่นแหละ13รูปที่เหลือสวดไม่เก่ง
그 해 로운 그
ครับแต่ส่วนที่บอกครับว่าอยากให้เห็นที่มาเห็นก็คือส่วนของไอ้รถเลิศลาเลอที่เราเห็นนั่นนะครับ
자 연스 러움보다
ที่ญาติโยมเขาอยู่ด้านล่างเนี่ยเขาเตรียมขึ้นมาเนี่ยเมื่อก่อน
더 웅 장한 여
เขารถขึ้นมาได้แต่ตอนหลังไอ้คนจัดการสวนเนี่ยเขาไม่ให้เอารถขึ้นมาเพื่อจะได้
그 는 항 상 자 연스 럽 고 단순한 사람이 었 습 니 다.
ให้คนขึ้นมารถกับเขาครั้งคนละ200 บาท
현 실로 위대한.